ไวเดินเข้ามาร้านข้าวแกงป้าแอ๊ดตามลุงไวมา มีอะไรบ้างวันนี้ นี่ วันนี้มีผัดผักกะเพรา มีผัดปลาดุกด้วย อืม อันนั้น อันนั้นอุ้ยน่าจะเป็นหมูป่านะฮะ
เอ้ยลูกชิ้นปลากายจ้ะ
เอ้ยลูกชิ้นปลากาย <laughs> มองเป็นหมูป่าได้ไงนะฮะ อ่าก็มีปลา มีไข่ดาวนะฮะ แล้วก็นี่ พะโล้ นะครับ พะโล้ แกงส้ม และพะแนง วันนี้ลุงไวจะกินพะแนงแล้วก็ปลาสลิดนะฮะ แม่แอ๊ด แม่แอ๊ด อยู่ถนนสายสามสี่เจ็ดจากกรุงเทพมุ่งหน้าพัทยา เอ้ยไม่ ไม่ใช่พัทยาอยุธยานะ กรุงเทพมุ่งหน้าอยุธยา ถนนสายสามสี่เจ็ดนะฮะ วันนี้จะทานนี่ครับ พะแนงครับพะแนง แล้วก็นี่ครับ สลิดทอด สลิดทอดนะครับ อ่าที่นี่มีบริการผักฟรีด้วยนะฮะ นะผักฟรี น้ำพริกฟรีนะ เอามานิดหนึ่งพอนะฮะ เดี๋ยวทานไม่หมดเดี๋ยวเสียดายนะฮะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะฮะ ลุงไวชอบทานมากเลยพะแนงเนี่ย นี่ครับ อืม อืม อร่อยใช้ได้ ไม่ซูมอ่ะ อันนี้ปลาสลิดนะฮะปลาสลิด ลุงไวชอบกินครับปลาสลิด อืม อืม มันปลาสลิดครับมันปลาสลิด อืม ปลาสลิด นอกจากมีข้าวแกงอร่อยแล้วยังมีนี่ครับ ขนมถ้วยเป็นของหวานต่อเนี่ยเดี๋ยวเราไปชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ปกติชอบกินอยู่แล้วขนมถ้วย อืม <coughs> ขนมถ้วยอร่อย ไม่หวานมากด้วย มีรสเค็มๆนิดนึงกำลังอร่อยเลย อืม จอ อืมอร่อยอร่อยขนมถ้วยอร่อยมาก อืม อืม อื้อหือ ขนมถ้วยอร่อย ไม่เหลือครับนี่กินหมดแล้วนะฮะ อืม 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 หมดแล้ว ขนมถ้วยไม่เหลือ <coughs> ก็เรียบร้อยครับ ข้าวแกงนะฮะ วันนี้ทานพะแนงพะแนงหมูแล้วก็ ปลาสลิด และตามด้วยเนี่ยขนมถ้วยนะฮะรู้สึกขนมถ้วยเยอะกว่าข้าวแกงอีกนะกินเยอะกว่าข้าวแกงอีกนะครับ เดี๋ยวเพิ่มน้ำหนักกันหน่อยนะฮะ <coughs> โอเคถ้าใครมามาทางเส้นถนนสายสามสี่เจ็ดจากกรุงเทพมุ่งหน้าอยุธยานะฮะก็แวะมาอุดหนุน ร้านข้าวแกงป้าแอ๊ดกันได้นะครับ กันไหนใช่กันไหนนี่ป้าแอ๊ดเป็นไงบ้างช่วงนี้คนลดลงไหม
โอ้ เศรษฐกิจแย่
เศรษฐกิจแย่ทำไมมันถึงแย่อ่ะ
ขายไม่ดี
มันเกิดจากอะไรเนาะ
ไม่รู้
เออเนาะโควิด สิบเก้า นี่แหละนะก็ไงเนี่ยใครใครมานี่มาร้านป้าแอ๊ดนะครับถนนสามสี่เจ็ดแล้วตรงนี้มันมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
สี่เจ็ด ตรงเออวัดลาดละหง
วัด
ระบบเอ
ลาดละหง
ลาดละหง
ระดับเอี่ยม
ใช่ตรงข้ามกับไอ้อะไรอะศาลเจ้า
เออวัด เดี๋ยวหาก่อน
เจ้าแม่กวนอิม
เออ
อ๋อจะอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าเยื้องๆกันพอดีนะ เออวัดลาดละหงนะถ้ามุ่งหน้ามาจากจากกรุงเทพมุ่งหน้าอยุธยานะฮะถนนสายสามสี่เจ็ดนะมาอุดหนุนร้านป้าแอ๊ดได้นะครับร้านข้าวแกง
ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยที่สำคัญสิ่งที่ลุงไวชอบที่สุดคือ เนี่ยเนี่ยขนมขนมอะไรอ่ะ
ขนมถ้วย
ขนมถ้วยโอ้มันเค็มปลาแรมปลาแรมแล้วก็ไม่หวานมากกำลังดีนะโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลุงไวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย